อยากให้ลูกหลานเป็นยังไงเริ่มต้นที่ตัวเราเนี่ยแหละสอนลูกให้เป็นแบบนั้น บางคนผู้หญิงเนี่ยด่าสามีด่าคนนั้นด่าคนนี้ไถฟีดไปส่องเรื่องราวของคนอื่นคือเล็กจะบอกว่า แม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นถ้าแม่เลี้ยงลูกแบบดราม่าเป็นอะไรมาโวยวาย ร้องห่มร้องไห้เชื่อไหมว่าเราก็จะได้ลูกที่ขี้แงมาหนึ่งคนพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกมาแบบกินเหล้าอ่ะทุบอ่ะตีลูกนู่นนั่นนี่พอลูกโตขึ้นมาเราก็จะได้ลูกขี้เหล้ามาหนึ่งคนถูกปะ แม่ที่ติดไพ่อ่ะเล่นไพ่นู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยเราก็จะได้ลูกที่ติดไพ่มาหนึ่งคน บางคนก็อาจจะเถียงเลยว่าไม่จริงหรอกลูกบางคนเนี่ยอย่างหนังเรื่องลำยองเห็นไหมแม่เลวจะตายทำไมลูกได้ดีถามว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าลูกดูตัวอย่างจากพ่อแม่ไง เพราะฉะนั้นเล็กอยากให้ทุกคนเนี่ยลูกช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อคือตั้งแต่6ขวบถึง16 17 18ปีเนี่ยเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อใส่ใจรักลูกพูดคุยกับเขาแต่ว่าไม่ใช่สปอยนะอย่าตามใจลูกแบบไม่มีเหตุผลแล้วก็ให้ลูกอยู่กับมือถืออยู่กับจอมากเกินอันนี้คือขอให้หยุดนะคะคือถ้าไม่หยุดสังคมไทยมันจะแย่กว่านี้และเชื่อไหมว่าคนที่เขาผลิตมือถือเขาก็ยังไม่ให้ลูกเล่นมือถือเลยอีกเรื่องนึงที่อยากจะขอคือ เวลา อยู่ด้วยกันหลายๆคนอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราพาลูกไปกินข้าวในร้านอาหารทุกคนอยู่กับมือถือ ของเล็กนะที่บ้านเล็กบนโต๊ะอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นทุกคนเก็บมือถือห้ามเลยคุยกันว่าลูกวันนี้เป็นไงลูกวันนี้เรียนเป็นไงเล่นเทนนิสเป็นไงขอให้ทุกคนทุกบ้านวางมือถือใช้เวลาหันหน้าเข้ากันแล้วคุยกับลูกค่ะขอให้คุยกับลูกถามลูกว่าเป็นยังไงกอดเขาใครไม่เคยกอดลูกวันนี้ไปกอดลูกก่อนนอนบอกรักลูกนะคะใครที่ไม่เคยกอดภรรยาเลยเขาบอกว่าเคล็ดลับคืออะไรรู้ป่ะทำเหมือนเราเดทกันวันแรก ให้เรานึกย้อนกลับไปว่าวันแรกที่เราเดทกับเมียเราเนี่ยเราตื่นเต้นแค่ไหนเราแต่งตัวสวยหล่อแค่ไหนที่จะไปเดทเอาแบบนั้นน่ะเอาความตื่นเต้นนั้นกลับมาเคยซื้อดอกไม้ให้เมียเคยโทรมาวันเกิดตอนนี้โทรบ้างไหม ให้ความรักให้ความสนใจเขาไหมไม่ใช่ว่าพอแต่งงานมานานๆแล้วทุกอย่างมันก็คือแบบ มันจืดชืดมันไม่เหลือเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้เดทกับเมียให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เติมความหวานให้กันมีคนบอกว่าถ้าคุณต้องการเลี้ยงลูกชายให้เขาเป็นสุภาพบุรุษจริงๆให้ทำไงรู้ป่ะแค่คุณแสดงความเป็นสุภาพบุรุษกับแม่ของเขาคือกับภรรยาคุณคุณจะได้ลูกชายที่เป็นสุภาพบุรุษทำยังไงคะ1ให้เกียรติภรรยาไม่ตะคอกหรือด่าภรรยาต่อหน้าลูกถ้ามีอะไรผัวเมียหรือพ่อแม่ไปนั่งคุยกันเองคุณไม่ต้องมาทะเลาะกันต่อหน้าลูก เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ทะเลาะกันลูกก็จะไปทะเลาะกับสามีหรือภรรยาเขาตอนที่เขามีสามีภรรยา เราทำยังไงลูกก็คือจะจดจำอันนั้นไปใช้ค่ะ เมื่อไหร่ที่ลูกเรามีภรรยาไปเขาก็จะทำกับภรรยาเขาแบบนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารักภรรยาเราให้เกียรติภรรยา เราก็จะได้ลูกชายที่เป็นสุภาพบุรุษอ๋อแล้วมันมีอีกอันนึงนะคะกอดกันต่อหน้าลูกเอ้ยบัดสีบัดเถลิงไม่จริง การแสดงความรักต่อหน้าลูกเขาเรียกว่า healthy ก็คือเป็นเรื่องที่ดี เพราะอะไรรู้ไหมคะพอเมื่อไหร่ที่ลูกเราโตขึ้นไม่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกชาย เขาก็จะไปทำอย่างนั้นกับคู่ครองของเขา ถ้าเราไปตบตีภรรยาตัวเองเขาก็จะไปตบตีเมียเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าส่งต่อทายาทอสูรนะคะ อยากให้ลูกหลานเป็นยังไง เริ่มต้นที่ตัวเราเนี่ยแหละ สอนลูกให้เป็นแบบนั้น อันนี้คือเป็นการสอนที่ดีที่สุด